ถ้ายังมีคนจ้างอยู่ก็ยังทำอยู่ก็รักในวงการนี้อย่างที่สองก็ดูความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ทางครอบครัวมากกว่า ไม่คิดนะคิดว่าแบบพวกพี่นุ้ยพี่หอมพี่บุ๊กเขาใช้เวลากันมากเดี๋ยวเราปล่อยไปแต่พอของเรามันมาไวมันมีช่วงจุดเซพอมันเซมันไม่ทันเนี้ยเขาไปคุยกับพี่ชอตพี่ชอตก็ดึงเราขึ้นมาเหมือนแนะนำพูดเตือนสติเราเราก็ปล่อยมันเป็นไปอย่างที่บอกแหละเทปเทปหนึ่งเราต้องตั้งใจทำงานมากถ้าเราไม่ตั้งใจอ่ะมันออกมาไม่ดีอ่ะใครจะมาจ้างนะเราไม่เคยมองว่าตัวเองเป็นดาราเรามองว่าตัวเองเป็นพนักงานบริษัทถ้าวันหนึ่งสมมติเราเป็น marketing เราทำงาน ออกมาไม่ดีให้บริษัทเขาไม่ได้เขาก็ไม่จ้างเราเพราะฉะนั้นการแสดงก็เหมือนกัน อุ้ยโดนมาหนักหน่วงจนทุกวันนี้บอกว่าไม่ต้องมาถามคนที่โดนบูลลี่ได้ละไปถามพวกที่บูลลี่ดีกว่ายื่นไมค์ถามคนเคยบูลลี่คนไหมต้องเคยทุกคนต้องเคยเออเพราะอะไรทำไมถึงทำแบบนั้นเอาคำตอบจากพวกนี้ให้ได้ดีกว่าเป็นอะไรเห็นคนดำทำไมถึงต้องอยากบอกว่าเขาดำคะเป็นอะไรก็ดำจริงไหมล่ะใช่ดำจริงแล้วทำไมพี่ถึงอยากพูดล่ะคะ เพราะอะไร ก็ไม่อะไรอ่ะ ก็ อย่างนี้เลยวิธีการจัดการง่ายมาก dead air คือสิ่งที่ดีที่สุดตัวจริงขาวนะครับเนี่ย ครับแล้วทุกอย่างเงียบแล้วเขาจะรู้สึกเองว่าไอ้ยาไม่ work เฮ้ยบรรยากาศ fail ทุกอย่างเงียบเขาจะบอกว่าอย่างเงี้ยเงียบสงบสยบทุกความเคลื่อนไหว โลกเราไม่ได้สวยงามเสมอไป แขออกไปข้างนอกแขโดนแก้วนะแขมันยังไม่เป็นอะไรมีคนมาว่าแขว่านู่นว่านี่สารพัดมันทำให้เห็นว่าโลกเราอ่ะคนแม่งไม่ได้น่ารักทุกคนแล้วเราจำเป็นไหมที่เราจะให้ชีวิตเราดำเนินไปตามคนพวกนั้นแต่ในเดียวกันคนไม่น่ารักมันมีแต่คนที่น่ารักเขาก็มี เราจะเลือกสิ่งไหนล่ะพูดแค่นี้อืม อยากออกทำงานเยอะทำงานเยอะเรารู้สึกว่าชีวิตไม่ balance ชอบความ balance มากกว่าแขก็ทำงานไปด้วยบางทีแขก็ไม่อยากสูญเสียเวลาการใช้ชีวิตแขสูญเสียการเห็นหลานเติบโตมาค่อนข้างเยอะมันเป็นมูลค่าราคาแพงมากที่แขเลือกกับการอยู่ในงานวงการทุกวันนี้เพราะฉะนั้นแขพยายามทำงานหาเงินให้มากที่สุดยิ่งเราหาได้มากเท่าไหร่เรายิ่งสามารถ manage ได้เท่านั้นจากปกติเราอาจจะต้องรับงานทุกวันแต่ตอนนี้พอมูลค่าเรามันเริ่มมีมากขึ้นมันอาจจะลดลงอย่างเช่นเหลืออาทิตย์ละห้าวันไหมเออแล้วก็หยุดสองวันเอาสองวันนี้มารวมกันเป็นสี่วันอีกสองวันหกวันเอ้ยหยุดหกวันกลับสวีเดนได้ balance ชีวิตล้วนๆเลยฮะ ตอนแรกเจอก็ดีใจโอ้โหอยากเจอมากเดี๋ยวหมดโควิดน่าจะไปหาพอพอก็เสียมันมึนแบงมึนแบบไม่เข้าใจแล้วก็แบบอึนๆเลยนะยังไงยังไงต่อยังไงต่อด้วยตัวเองเป็นคนเชื่อใน destiny แล้วก็อย่างที่บอกแขกจะชกมวยเก่งแค่ไหนแล้วมีพลังมากมายแค่ไหนสุดท้ายเราก็ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ที่จะไปหยุดความตายได้มันเกินนอกเหนือพลังทุกสิ่งทุกอย่างที่แขจะทำได้มันนอกเหนือความสามารถของแขแขทำไม่ได้แล้วไม่มีใครทำได้หมอยังทำไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งได้ที่เดียวก็คือ เข้าใจ ในวันที่คิดถึงเราก็ทำให้ตัวเองมีความสุขมากที่สุดเพราะหวังว่าคุณย่านะ พ่อถ้าชีวิตหลังความตายมันมีเรามานั่งเสียใจเขาคงจะรู้สึกแย่มากแล้วถ้าเขาเลือกได้เขาคงไม่อยากตายแต่เขาก็ยังฝืนตรงนั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงนั้นให้มีความสุขพยายามทำตัวเองให้รู้หน้าที่ว่าอ่ะหมดพ่อไปก็ยังเหลือพี่น้องหมดย่าไปป้าก็ยังอยู่ลูกสาวของย่าคนในครอบครัวก็ยังอยู่เราก็อย่าลืมหน้าที่หลานก็ยังเล็กอยู่เงี้ยเราก็ยังเป็นลุงเป็นน้าอย่างเงี้ย สวยอ่อนโยน จริงๆเป็นคนสวยแล้วเป็นคน sensitive มาก sensitive ลึกเลยเป็นคนที่แบบค่อนข้างแคร์ความรู้สึกคนแม้กระทั่งคนคนนั้นอะเอางี้คนมายืมเงินเราไม่คืนเป็นห่วงเขาเขาจะเป็นอะไรไหมนะโอนเงินไปให้เขาอ่ะเก็บไว้นะเก็บไว้ใช้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาใหม่ได้แต่ถ้ายืมก้อนใหญ่เราไม่ให้นะแต่เนี่ยเออสองสามพันเราให้เอาไปใช้เถอะเป็นคนแบบนี้ ครอบครัวกับความรัก คนเราถ้ามันจะทำอะไรได้ดีอ่ะจริงๆมันต้องเป็นความรักมาก่อนถ้าเรารักในงานเรามันจะทำออกมาได้ดีเรารักในวอลเลย์บอลเราเราจะมีกำลังซ้อมเราฝึกตัวเองให้รักกับกีฬามวยแล้วก็ต่อยมวยออกมาได้ดีถ้าเรารักครอบครัวเราเราก็จะอยากทำเพื่อเขาและอยากดูแลเขา ไม่คิดนะแต่อย่าเกลียดกันเยอะก็พอนะเออแต่จริงๆไม่หรอกแขว่ามีทั้งคนชอบและไม่ชอบแต่ด้วยอะไรต่างๆก็ตามแขจะภูมิใจที่สุดถ้าคนคนนั้นรักแขในตัวที่แขเป็นนอกจากการ judge แขตัดสินแขณภาพข่าวหรือว่าจอทีวีที่เห็นเท่านั้นเอง